ของอะไรทุกอย่างเกิดได้ ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไรจะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วเกิดได้มันก็ดับได้ มันเป็นของธรรมดาแหละลูกหลานเอ้ยเดือนมิถุนายน 2547ที่กูจะได้ล่ำลาพาจากพวกมึง กูมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้พวกมึงจะได้รู้ว่าขึ้น3 ค่ำเดือน 8ปีวอกวันเสาร์ เดือนมิถุนายน 2547วันที่กูพูดให้ฟังวันนี้ พวกมึงเมื่อเวลากูตายแล้วก็พากันมารดน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมาหรอกลำบากลูกหลานเลยมารดได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่าง
Bukan.